หมู่บ้านเข้มแข็งร่วมแรงสามัคคี มุ่งวิถีอยู่เย็น ประยุกต์ด้วยบวร ประชากรเกื้อหนุน ค้ำจุนหลักธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง บ้านหนองไฮหมู่ที่ 9 ตำบลหนองเรือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ห่างจากอำเภอหนองเรือประมาณ 3 กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ 850 ไร่ ประชากร 619 คน ส่วนใหญ่มีอาชีพทำนา ทำไร่ และรับจ้างทั่วไป
หมู่บ้านหนองไฮนะครับหมู่ที่ 9 ตำบลหนองเรืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับมีคณะกรรมการหมู่บ้านที่เข้มแข็งนะครับอยู่ร่วมกันทั้ง7ด้าน แล้วก็มีการบูรณาการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดโรงเรียนและในหมู่บ้านนี้นะครับถ้าเราจะทำบุญทำอะไรก็พี่น้องก็มีความรักความสามัคคีร่วมกัน
สวัสดีครับกับผมนายสำริดศรีหลงอดีตกำนันตำบลหนองเรือเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านหนองไฮหมู่ที่ 9 ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ ดูแลแผนพัฒนาหมู่บ้าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรุณีคำพีรมี รับผิดชอบด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสมบูรณ์สุวมาศครับ เป็นจิตอาสาประจำหมู่บ้านครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุมาลีสุทธิเลาะรับผิดชอบด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ สร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ชุมชนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุระคำนังศรี เจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางละไมบุญสิทธิ์ค่ะรับผิดชอบ ด้านสาธารณสุขดูแลสุขภาพคนในชุมชนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายนิมิตศรีหลงกำนันตำบลหนองเรือ มีหน้าที่ด้าน อำนวยการ รายรับรายจ่ายในหมู่บ้านครับ
การดำเนินการตามแนวทางหมู่บ้าน แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง จากการวางแผนการพัฒนาหมู่บ้านหนองไฮหมู่ที่ 9 ตำบลหนองเรือ มีการดำเนินการดังนี้ บ้านหนองไฮหมู่ที่ 9 มีนโยบายสร้างความเป็นผู้นำที่เข้มแข็งเป็นระบบ จัดตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านและมอบหมายหน้าที่อย่างชัดเจน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ และในการประชุมประชาคมหมู่บ้าน โดยมีคณะกรรมการหมู่บ้าน และประชาชนเข้าประชุมร่วมกันทุกครั้ง พร้อมสร้างความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก จนเป็นที่ยอมรับและให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนกิจกรรมของหมู่บ้าน รวมถึงการให้การสนับสนุนงบประมาณ เพื่อนำมาพัฒนาหมู่บ้าน ทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ โรงงานน้ำตาล วัดและสถานศึกษา
หนองไฮก็เป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็ง มีความ โปร่งใสในการบริหาร ในหมู่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุข ด้านการบริหารจัดการที่ดี เรื่องการดูแล ชุมชนให้ชุมชนเข้มแข็ง
ก็สำหรับทางโรงเรียนกับหมู่บ้านนะคะ เราก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะ เพราะว่าอย่างท่าน กำนันนะคะก็จะคอยดูแลนะคอยดูแลทางโรงเรียนตลอดไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียนอาคารสถานที่นะแม้กระทั่งการเป็นวิทยากรช่วยค่ะการส่งเสริมด้านอาชีพการต่อต้านยาเสพติดนะคะอบายมุขในโรงเรียนเพราะว่า ด้วยความร่วมมือจากทางหมู่บ้านนะคะทำให้โรงเรียนของเรานะ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับประเทศนะแล้วก็ โรงเรียนสถานศึกษาปลอดอบายมุขอันนี้ก็ระดับประเทศเหมือนกัน
คณะกรรมการหมู่บ้านทุกคนมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ตามแผนผังทำเนียบคณะกรรมการหมู่บ้านที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน บริหารจัดการอย่างเป็นระบบ จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายได้อย่างถูกต้องเป็นปัจจุบัน งานธุรการงานเอกสาร จัดทำกองทุนกลาง พัฒนาหมู่บ้าน พร้อมจัดหารายได้เข้าสู่กองทุนที่ชัดเจน โปร่งใสและตรวจสอบได้มีคณะกรรมการรับผิดชอบฝากถอน มีการประชุมคณะกรรมการทุกครั้งก่อนนำเงินมาใช้จ่าย และรายงานผลการใช้จ่ายเงินให้อำเภอทราบเป็นประจำทุกเดือน อีกทั้งยังให้ความสำคัญแก่เด็กและเยาวชน มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้เยาวชนในชุมชนมีส่วนร่วม สนับสนุนทุนการศึกษาแก่เด็กที่ด้อยโอกาสจนจบการศึกษา หากมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์หรือกิจกรรมต่างๆจะสื่อสารประชาสัมพันธ์ผ่านกลุ่มไลน์ Facebook ของหมู่บ้าน และสื่อสารตามสายผ่านหอกระจายข่าวให้ประชาชนได้รับทราบ บ้านหนองไฮหมู่ที่ 9 จัดทำแผนพัฒนาผ่านการประชุมประชาคมหมู่บ้าน โดยการสร้างการมีส่วนร่วมของหน่วยงานในพื้นที่ การวิเคราะห์สถานะของหมู่บ้าน เพื่อกำหนดโครงสร้างกิจกรรม ตามความต้องการของหมู่บ้าน จากนั้นจะดำเนินการตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน พร้อมติดตามประเมินผลตามแผน ตลอดจนมีการปรับปรุงทบทวนเป็นประจำทุกปี เพื่อให้แผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นปัจจุบัน และมีข้อมูลที่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง โดยในปี 2564 ได้บรรจุเข้าแผนพัฒนาหมู่บ้าน 31 โครงการ วิธีการดำเนินการทำเอง 12 โครงการ ทำร่วม 8 โครงการ และส่งต่อเพื่อนำเข้าแผนพัฒนาตำบล และแผนพัฒนาอำเภอ 11 โครงการ โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ ให้การสนับสนุนงบประมาณโครงสร้างพื้นฐาน เป็นโครงการก่อสร้างถนน 3 โครงการ โครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำ 3 โครงการ ในส่วนของโครงการพระราชดำริ บ้านหนองไฮหมู่ที่ 9 ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตทุกครัวเรือน โดยการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการปลูกผักสวนครัว แปรรูปอาหารสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อคนในชุมชน จัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเป็นประจำทุกเดือน โดยร่วมกันทำความสะอาดหมู่บ้าน และบริเวณที่สาธารณประโยชน์ภายในหมู่บ้านทุกวันที่ 5 ของทุกเดือน ตามโครงการจิตอาสาเราทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ชาวบ้านหนองไฮหมู่ที่ 9 ได้รับการส่งเสริมจัดทำบัญชีครัวเรือนทุกครัวเรือน มีกิจกรรมเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย โดยการจัดตั้งกลุ่มอาชีพ ตั้งกลุ่มออมทรัพย์ที่สมาชิกสามารถใช้เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ มีกลุ่มพัฒนาบทบาทสตรี ขยายผลสร้างกลุ่ม เพื่อทำกิจกรรมให้ประชาชนมีรายได้เสริม จากการเข้ารับจ้างบรรจุไส้ขนมทองม้วน ส่งโรงงานในพื้นที่ สามารถนำกลับมาทำที่บ้าน เพิ่มรายได้และลดรายจ่ายในการเดินทาง การรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้านชุมชน มีการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน มีการเข้าเวรยามรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน และช่วงเทศกาลสำคัญ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และเจ้าหน้าที่ตำรวจ จัดตั้งจุดตรวจจุดสกัด ตรวจปัสสาวะ เพื่อป้องกันอาชญากรรมและยาเสพติดเป็นประจำทุกเดือน จัดตั้งกฎกติกาหมู่บ้าน เพื่อเป็นข้อบังคับ มาตรการทางสังคม แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรในหมู่บ้าน กรณีมีเหตุทะเลาะวิวาท คณะกรรมการหมู่บ้านจะเรียกคู่กรณีมาไกล่เกลี่ยข้อพิพาท โดยรอบปีที่ผ่านมามีการไกล่เกลี่ยเหตุทะเลาะวิวาท2คดี สามารถยุติเรื่องได้ทั้งหมด และส่งเสริมให้ประชาชนร่วมกิจกรรมปกป้องสถาบันของชาติ มีความรักชาติ บำรุงศาสนา เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านหนองไฮหมู่ที่ 9 ร่วมแรงร่วมใจกันปรับปรุงสภาพแวดล้อมในหมู่บ้านให้มีความสะอาดน่าอยู่ เป็นระเบียบเรียบร้อย อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง จัดตั้งโครงการคัดแยกขยะภายในหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ ร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ ให้ความรู้ในการจัดการขยะในชุมชน สามารถนำขยะเปลี่ยนเป็นเงินได้รณรงค์ปลูกต้นไม้ การจัดทำเสวียน ตามนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ชาวบ้านหนองไฮหมู่ที่ 9 เข้าวัดฟังธรรมทุกวันพระ ทำบุญตักบาตร เชิดชูยกย่อง ส่งเสริมคนทำความดี ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเข้าเรียนธรรมะในช่วงปิดภาคเรียน ออกกำลังกายตามความเหมาะสมของช่วงวัย ส่งเสริมกีฬาต้านยาเสพติด ส่งเสริมประเพณีฮีต12 ครอง 14 ดั้งเดิมแต่โบราณ ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคม เช่น มอบถุงยังชีพ สิ่งของ อาหาร มอบเงินช่วยเหลือเยียวยา ถามข่าวผู้ป่วย ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ซึ่งมีกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลหนองเรือ เป็นแม่ข่ายสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนในตำบลและหมู่บ้าน บ้านหนองไฮหมู่ที่ 9 มีทีมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.เฝ้าระวังป้องกันควบคุมไข้เลือดออกสอดส่องกระตุ้นเตือนให้คนในชุมชนสำรวจและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายอย่างสม่ำเสมอทำให้ในพื้นที่ไม่มีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก ผู้นำชุมชนอสม.พร้อมด้วยบุคลากรด้านสาธารณสุขรวมถึงประชาชนให้ความร่วมมือเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดเฝ้าระวังพิเศษในกลุ่มคนที่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงที่มีการเข้าออกในพื้นที่ ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงานเห็นผลเป็นที่ประจักษ์โดยเฉพาะการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐด้านการแก้ไขปัญหาความยากจนและการพัฒนาคนทุกช่วงวัยคณะกรรมการหมู่บ้านได้ช่วยเหลือครัวเรือนผู้ยากจนที่ตกเกณฑ์มิติรายได้ตามฐานข้อมูล TPMAP ภายใต้ยุทธศาสตร์แก่นคูนเกื้อกูลคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันจำนวน 3 รายพร้อมมอบถุงยังชีพและประสานโรงงานต่างๆในพื้นที่ให้จ้างงานที่สามารถมาทำที่บ้านได้เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือนซึ่งในแต่ละวันสามารถมีรายได้จำนวน 150 บาทต่อวันต่อคนมีการบันทึกข้อมูลครัวเรือนขจัดความยากจนซึ่งบ้านหนองไฮหมู่ที่ 9 มีจำนวน 150 ครัวเรือนได้บันทึกข้อมูลแล้วเสร็จครบ 100% อุบัติเหตุทางท้องถนนลดลงน้อยกว่า 50% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาอาชญากรรมในพื้นที่ลดลง 50% เปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นเมื่อพิจารณาจากเกณฑ์รายได้จปท.ประชาชนในพื้นที่มีการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่า 80% ของการเลือกตั้งทุกระดับและเข้าร่วมการประชุมประชาคมหมู่บ้านจำนวนไม่น้อยกว่า 50% ของครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริงทุกครั้งที่มีการจัดการประชุม จัดทำตู้ราชสีห์ออนไลน์เพื่อรับเรื่องร้องทุกข์และแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่จัดตั้งกลุ่มไลน์หมู่บ้านเพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านได้รับทราบข้อมูลข่าวสารและการจัดกิจกรรมของหมู่บ้านหากพบว่ามีปัญหาที่เกิดขึ้นเกินศักยภาพของคณะกรรมการหมู่บ้านจะมีการส่งเรื่องต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บ้านหนองไฮหมู่ที่ 9 เป็นหมู่บ้านที่มีการรวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็งมีความรักความสามัคคีปรองดองร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่องจนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย
อำเภอหนองเรือได้ ส่งหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เข้าประเมินในระดับจังหวัดประจำปี 2565 คือบ้าน หนองไฮหมู่ที่ 9 ตำบล หนองเรือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเห็นศักยภาพของคณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งนำโดยท่านประธานคือนายนิมิตศรีหลง ในการขับเคลื่อนพัฒนาหมู่บ้านมาโดยตลอดในช่วงปีที่ผ่านมา เห็นความ ร่วมไม้ร่วมมือการบูรณาการระหว่างคณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งมีความเข้มแข็งในทุกๆด้าน สมควรที่จะ ส่งประเมินในระดับจังหวัดเพื่อที่จะให้ พี่น้องประชาชนของบ้านหนองไฮโดยการขับเคลื่อนของคณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นไปตามแนวทาง หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหรือหมู่บ้านอยู่เย็น
ชาวบ้านหนองไฮหมู่ที่ 9 ยืนยันจะมุ่งมั่นพัฒนาชุมชน พัฒนาคน พัฒนางานสร้างชุมชนให้อยู่เย็นอย่างต่อเนื่อง และจะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ให้คนในชุมชนมีความสุข มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ขจัดความยากจนให้พ้นไป รวมถึงมีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันของคนทุกคน ทั้งบ้าน วัด โรงเรียน เพื่อเป็นพลังสร้างหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง